เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ 8 กุมภาพันธ์ 2568 สวัสดีครับ พระพุทธศาสนานี้มีความสัมพันธ์กับโลกนามธรรม เราจะตัดมิติความสัมพันธ์นี้ออกไปจากพระพุทธศาสนาไม่ได้ ผมพูดถึงเรื่องนี้เพื่ออยากเน้นให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่า การมีประสบการณ์กับโลกทิพย์โลกนามธรรมนั้นเป็นไปได้จริงๆ และสาเหตุที่มีประสบการณ์นั้นเป็นเพราะว่าความเมตตาอันหาที่สุดมิได้ของพระท่านของครูบาอาจารย์ของพวกเรา ที่เราจะเรียกความสัมพันธ์นี้ด้วยคำว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นบรรยากาศความสัมพันธ์ที่อบอุ่นลึกซึ้งข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียว ในอีกแง่หนึ่ง ท่านที่ปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย ก็เป็นไปได้ด้วยว่า จะไม่มีประสบการณ์ในลักษณะเชื่อมโยงสัมพันธ์กับโลกทิพย์โลกนามธรรม เป็นไปได้ด้วยนะครับ แต่ท่านเหล่านั้นก็ยังมีความเคารพรักศรัทธาในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมคำสอนของพระองค์ ในพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนพวกท่านเหล่านั้น ไม่ได้ต่างกันกับผู้ที่มีประสบการณ์กับโลกทิพย์ ผมอยากให้เราเห็นว่าพระพุทธศาสนานี้กว้างขวางมากจริงๆ ฝั่งหนึ่งสามารถมีประสบการณ์กับโลกทิพย์ หรือบางทีเราจะใช้คำว่ามีอภิญญาก็ได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่มีประสบการณ์เชื่อมโยงไม่สัมพันธ์กับโลกทิพย์ หรือแบบไม่มีอภิญญา ภาษาพระอาจจะเรียกว่าเป็นแบบสุขวิปัสสโกปฏิบัติไปแนวนั้น ทั้งสองทางนั้นเป็นการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ ผมเล่าสู่กันฟังเรื่องประสบการณ์เหล่านี้ เพราะอยากแสดงให้เห็นว่า ในการปฏิบัติในพระพุทธศาสนามันเป็นไปได้ทั้งสองทาง เป็นการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น พระพุทธศาสนานี้มีความละเอียดอ่อนมากในหลายเรื่อง เรื่องมิติความสัมพันธ์กับโลกทิพย์โลกนามธรรม หรือพูดง่ายๆว่าในการปฏิบัติทางพระศาสนานี้มันมีนรกมีสวรรค์มีพระนิพพานน่ะอยู่ในวิถีชีวิตอยู่ในวิถีการปฏิบัติ ถ้าเราไปตัดมิติพวกนี้ออก พระพุทธศาสนาอาจจะกลายเป็นแค่ แนวปรัชญาเพื่อการดำเนินชีวิต ซึ่งไม่ใช่ ผมรู้สึกผมยอมไม่ได้ ที่เราจะไปลดคุณค่าของพระศาสนา ซึ่งประเสริฐที่สุด ประเสริฐเหนือใครๆทั้งสามโลกเนี่ย ให้กลายมาเป็นหนึ่งในแนวปรัชญาดำเนินชีวิตของมนุษย์ มันไม่ใช่แล้ว จะรักษาสมดุลนี้อย่างไร ความเป็นจริงในการดำเนินชีวิตในโลกมนุษย์ของเราที่จับต้องได้ และ ความเชื่อมสัมพันธ์กับนรกสวรรค์พระนิพพาน ซึ่งเป็นโลกนามธรรมโลกทิพย์ โลกที่จับต้องไม่ได้ ผมได้ยกตัวอย่างของเรื่องของ พระเครื่อง ซึ่งผมเห็นว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากที่สุดเรื่องหนึ่ง ที่พระท่านใช้โอกาสนี้ ทำให้นามธรรมสูงสุด คือ คุณพระศรีรัตนตรัย ที่เป็นนามธรรมอย่างยิ่ง กลายเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน กลายเป็นพระเครื่อง อยู่ในมือของพวกเราได้เลยสัมผัสจับต้องได้ ด้วยการสร้างขึ้นมาของครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา ซึ่งมีหลากหลายสายมากมายเลยนะครับ เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ของวิถีชีวิตของพวกเราคนไทยพุทธ ซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ จนปัจจุบันก็มีปัญหาเกิดขึ้นเยอะ มันเป็นช่วงกึ่งพุทธกาลครับ เราจะต้องค่อยๆรื้อฟื้นรากฐานของพวกเราให้กลับมาเข้มแข็งให้ได้ ผมพูดถึงเรื่องเหล่านี้ทั้งหมด เพราะว่า ผมเห็นความสำคัญของ การที่พระศาสนาของเรานั้น จะต้องมีรากที่มั่นคงแข็งแรงจริงๆ รากนั้นมันยึดอยู่ทั้งในชีวิตที่เป็นรูปธรรมอยู่ในโลกของเรา มนุษย์ปัจจุบันมีเลือดมีเนื้อ จับต้องได้ในเหตุการณ์ที่จับต้องได้ทั้งหมด ที่อยู่ในโลกของเรานี้ พร้อมๆกับความสัมพันธ์กับโลกทิพย์โลกนามธรรม สวรรค์นรกพระนิพพาน มันต้องเป็นวิถีชีวิตที่กลมกลืนเหล่านี้ เหมือนกับตั้งแต่โบราณมา ตั้งแต่ยุคต้นแห่งพระพุทธศาสนาตั้งแต่พุทธกาล พระพุทธศาสนาเราก็มีลักษณะความสัมพันธ์เหล่านี้อยู่ในพระศาสนา อยู่ในวิถีปฏิบัติ ไม่ว่าในการปฏิบัติสายนั้นๆจะมีความสัมพันธ์กับโลกทิพย์ หรือไม่มีความสัมพันธ์กับโลกทิพย์ในประสบการณ์ของการปฏิบัติ ประเด็นที่ผมอยากจะชี้ตรงนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก เพราะผมเปรียบเทียบภาพว่า ตรงนี้เรื่องนี้เหมือนกับพื้นที่ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความเป็นธรรมชาติมากๆของพระศาสนา แล้วมันเหมือนกับเป็นพื้นที่ที่ลื่น ลื่นได้ง่ายๆ ลื่นแบบไหน มันลื่นได้สองทางเลยนะสองทางใหญ่ๆ ทางที่หนึ่งคือลื่นล้มไปเลยในทางที่ อะไรอะไรก็เชื่อไปหมด คือเอียงไปในทางถ้าพูดง่ายๆก็คือ งมงายน่ะ มันสามารถเอียงล้มไปในทางความงมงายได้ถึงที่สุดเลยนะครับ แล้วในอีกทางหนึ่งเนี่ย มันสามารถลื่นแล้วก็ล้มไปในทางซึ่ง ปฏิเสธโลกทิพย์ปฏิเสธนรกสวรรค์ปฏิเสธพระนิพพานเลย อาจจะไม่ได้ออกปากปฏิเสธโดยตรงนะครับ แต่จะเป็นการปฏิเสธถึงสิ่งซึ่ง ไม่สามารถจับต้องได้พิสูจน์ไม่ได้ หรืออาจจะใช้คำว่าไม่เป็นวิทยาศาสตร์ ก็จะไม่เอาเลยปฏิเสธไปเลย มันเป็นสุดโต่งทั้งสองทาง ฝ่ายหนึ่ง อะไรๆก็เชื่อไปหมดเลย เรียกง่ายๆว่างมงายไร้สาระไปเลยมีได้ฝ่ายนี้ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือ อะไรที่ จับต้องไม่ได้พิสูจน์ไม่ได้ ใช้คำว่าไม่เป็นวิทยาศาสตร์ ไม่เอาเลยปฏิเสธเลย ฝ่ายที่ลื่นไปในทางงมงายเนี่ย มันจะทำลายสมดุลพวกนี้ทั้งหมดเลย ให้กลายเป็นความงมงายอ่ะเป็นเรื่องไร้สาระไม่มีเหตุผล ซึ่งพระพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องไร้สาระไม่มีเหตุผลมันคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งอาจจะใช้คำง่ายๆว่า พวกที่จะเน้นว่าต้องเป็นวิทยาศาสตร์อะไรไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่เอาเลย ฝ่ายนี้ก็จะทำให้ แม้จะไม่ได้พูดออกมาตรงๆนะครับ จะทำให้ความเชื่อมโยงกับนรกสวรรค์พระนิพพาน ซึ่งจับต้องไม่ได้นะ และมิติอื่นๆซึ่งเป็นนามธรรมซึ่งจับต้องไม่ได้ ในพระศาสนาของเราเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่จะถูกตัดทิ้งออกไปเลย ถ้าเป็นแบบนี้ พระพุทธศาสนาก็จะกลายเป็นเพียง ปรัชญาชีวิตแบบหนึ่งเท่านั้นเอง ความที่จะ ลื่นล้มไปทั้งสองทางเนี่ย ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากทั้งสองทางทั้งสองขั้วเลยนะครับ จึงจำเป็นที่จะต้อง มีการพูดคุยถึงเรื่อง ลักษณะพิเศษของพระพุทธศาสนาซึ่งมีความสัมพันธ์กับโลกทิพย์โลกนามธรรม โดยชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนให้เห็นว่า ประสบการณ์กับโลกทิพย์นั้นมาจากพระเมตตาของพระองค์ มาจาก พระเมตตาหาที่สุดไม่ได้ของพระท่าน ของครูบาอาจารย์ของเรา นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ นี่ไม่ใช่การสอนธรรมะนะครับ เป็นการสะท้อน ความเข้าใจของฆราวาสคนหนึ่งซึ่งมองเห็นเรื่องเหล่านี้ และผมมีประสบการณ์กับ จะเรียกได้ว่าบรรดาท่านเทพ เทพบิดร เทวดา เทพมาร เทพอสูร ซึ่งอยู่นอกพระพุทธศาสนา ผมได้สัมผัส มีประสบการณ์ กับสายเหล่านี้จริงๆ และรู้ว่ามีอยู่จริงๆนะ แล้วเอกลักษณ์ของพระศาสนาของพระพุทธเจ้าของเราในยุคของเรานี้ พระองค์ท่านอนุญาตให้ทุกศาสนาเลยอยู่ได้อะ ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษนะครับ พระองค์ท่านขอบเขตพระศาสนาเนี่ย พระองค์อยู่แค่เนี้ย พระองค์ตั้งดินแดนอยู่ตรงนี้ประเทศไทยของเรานะครับณปัจจุบัน ขณะเดียวกันพระองค์ท่าน ให้มี เปิดโอกาสให้ยังมีทุกศาสนาที่เท่าที่จะมีได้ก็มีอยู่ร่วมกันได้ คือเป็นลักษณะที่แปลกประหลาดมากๆนะครับ เป็นลักษณะเฉพาะของพระพุทธศาสนาในยุคของเราจริงๆ ผมรู้สึกว่าเราต้องเข้าใจปรากฏการณ์นี้ให้ชัดเจนนะครับ คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างนี้ เป็นผลมาจากการเลือก ในการสร้างพระบารมีของพระพุทธเจ้าของเรา โลกเราณปัจจุบันนะครับ สิ่งที่สูงที่สุด ยังคงเป็นพระพุทธศาสนาอยู่ ตราบใดที่พระพุทธศาสนายังตั้งมั่นอยู่ นี่คือสิ่งที่เลิศที่สุดทั้งสามโลกนะครับ เป็นผลงาน ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นมหาบุรุษผู้เลิศที่สุดในสามโลก ตรงนี้เป็นความท้าทายอย่างใหญ่หลวงจริงๆ นี่คือภาพรวม สิ่งที่ผมอยากจะชวนคุยชวนชี้ชวนให้เห็นต่อไปก็คือ อันตรายพวกนี้ที่ผมเห็นนี่แหละครับ พระพุทธศาสนาต้องมีมิติเชื่อมโยงกับนามธรรมกับโลกทิพย์ แต่มีสวรรค์มีนรกมีพระนิพพาน แล้วทั้งหมดนี้เป็นวิถีชาวพุทธมันเป็นเนื้อเดียวกันมันกลมกลืนกันไปหมด วันนี้ผมอยากชี้ให้เห็นถึงภาพรวมอันนี้ไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มคุยกันว่าอันตรายของทั้งสองทางนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นวันนี้เราคงคุยกันปูภาพรวมตรงนี้ไว้ให้ชัดเจนแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ